โอ้ดูอันนี้สิ
อืม
บีเจอก่อน
พี่พี่เจอก่อน
คนละสาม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 
อ่ารีบผลักกันเลย
คนละสาม โอ้ย
แย่งกันกอเดียวก็แย่งกันเออ
มา มาชนก่อน กิปเปส
บีชอบรุ่นนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วบีชอบรุ่นนี้แหละช่วงลัดเลาะรอบทานน้ำแล้วก็จะมาเจอทะแดง
สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับบีอีกแล้ว วันนี้มาแล้วจ้า ผักกูด สองพันยี่สิบห้า จ้า ทุกคนแต่ว่ามันโตแล้วอะแต่เราจะแต่เราก็จะเอาเนาะเพราะว่ามันยังขึ้นใบแบบว่าอ่อนๆนะคะ วันนี้บีมากับพี่ปา พี่ปาอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ บีอยู่ฝั่งนี้ นี่ คือแบบอ่อนมากเลย ทุกคนรอดูนะคะ บีจะเอาไปทำเมนูอะไร อันนี้คือผักกูดนะคะ นี่เลย ผักกูดฝรั่งว่างั้นเถอะ แต่คือแบบว่ามันก็ไม่เหมือนแบบของที่ไทยสักทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม แต่ว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่กินได้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีขนเนาะ เดี๋ยวให้ดูรุ่นที่มีขน นี่จ้า รุ่นมีขนกับรุ่นไม่มีขน มีขนกินไม่ได้นะคะ อันนี้มันจะสะสม มะเร็งนะ เออ จะทำให้เราเป็นมะเร็งได้นะ อันข้างบนก็คืออันนี้กินได้นะจ๊ะ มันก็จะแตกต่างกันดูจากที่ใบก็ได้ ใบมันก็จะหยิกๆแบบเนี้ยใบหยิกๆแบบนี้นะคะ อืม แบบนี้ อีกอันนึงใบมันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม นี่ประมาณนี้เลย ลงมือเลยจ้า อืม มีความกรอบความเหนียวอะทุกคน เอ้าวันนี้มันโตขึ้นหมดเลยเหรอ หรือว่าตรงกลาง อ้อ ตรงกลางออกมาอีก เห็นไหมขนๆข้างใน เดี๋ยวออกมาอีก นี่ความสวยงาม กล้องชัดเวอร์ ทุกคนดูกลุ่มนี้ สวยมากเลยอะ สวยจัด อุ๊ย อ่อนๆ ใครมีเมนูแนะนำ เขียนไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ดูสิ อ่อนมาก คืออ่อนแต่ไม่อวบอะทุกคน เออ อ่อนแต่ไม่อวบ แต่ว่ามันก็เอาได้อยู่ อุ้ยดูกำลังขึ้นมาหน่อยเห็นไหม ข้างในอะ โอ้ยดูน้องน้อย คือน้อยมากเลยดู <laughs> มันบางมันเล็กอะทุกคน เออ อืม บีมีเมนูหนึ่งแบบอยากทำเมนูหนึ่งมากเลย เดี๋ยวรอติดตามนะคะ เรามาดูกันว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า ดู อันนี้ยังไม่เก็บนะทุกคน ไหนไหนลองเก็บอันนึงดู คือมันเล็กเกินอ่ะ อ้าว นี่นะคะ เล็กเกิน นี่ เก็บอันนี้นี่ อืม โอ้ อ่อนดีจัง ดู แล้วก็มีรุ่นเล็กๆ แล้วก็อันนู้นกำลังออกดู ไป ดูอันนี้ นี่นี่รุ่นเนี้ยแหละบีชอบที่แบบว่าให้มันยาวนิดนึงอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำเมนูที่อย่างที่บอกไป โอ้ทุกคนจับแล้วเย็นเฉียบเลย แค่เห็นแค่นี้ก็น่ากินเลยเนาะ อุ้ย อืม ที่เหลือนั้นก็รอเติบโต โอ้ยดูสิกอเนี้ย นู่นข้างในกำลังออกเห็นไหม แล้วก้อนนี้ดูน่ารักมาก แต่ดู แม่แห้งเชีย โอ้ น้องแห้งมากอะปล่อยน้อง ดู โอ้แต่อันเนี้ยสวยมาก อู้สวยจังเลย อันนี้ก็จึงจะ หักหัก เดี๋ยวต้องเดินไปหาพี่ปาแล้วทุกคน เราจะเดินไปหาพี่ปากันเอาอีกสองอันนี้ก็พอละ ดู อืม อู้ นี่บีใส่ถุงมานะใส่ถุงนะจะได้แบบว่าเอากลับง่ายๆแล้วก็นี้ โอ้ ดูเพลินเลยชอบบีฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคนอย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกันนะคะ นี่ บายเดี๋ยวเราไปหาพี่ปาดีกว่า เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ นี่ก็กำลังผัดอร่อยเลย ผัดออกมาแล้วเหรอเท่าไม้จิ้มฟัน <laughs> นี่ บาย กลุ่มนี้โอ้โหสวยมาก โอ้ ตรงนี้มีแต่แบบใหญ่ๆ ดู แบบนี้ก็หักเพลินเลย เนี่ยค่ะอู้ อวบมากอ่ะ อุ้ยดูอัน อันเก่ามันนะ โดนทีนี่แบบฝุ่นกระจาย เลือกเอา
ชอบถามบีไม่มา อันนี้อันเนี้ยผักกูดนี่ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินข้าวเออมันไม่มันผอมไงอันอันนู้นอ่ะ
มันเลยแห้งเหรอผอม
เนี่ยบีไปข้างหน้า
ผอมเหมือนพี่ปาเลย
สาธุ
โอ้ยอันนี้มันก็เกินไปดู
เอ้ยอะไร
มันผอมอ่ะโอ
อุ้ยมันก็เอาได้อยู่บ้าบะ
้ มันผอมเหมือนคนเก็บนี่
ขอมันดี
จ้าดูโอ้ สวยงาม โอ้ดู
อันนี้แต่ต้องงัดขึ้นมาเลย ถ้าถ้ามาอีกก็ไม่มาแล้วไม่ยักษาแล้วก็ต้องเอาให้มันไอ้นี่ เที่ยวนี้ถ้าได้เยอะก็เอาเยอะเพราะว่าอะไร เพื่อนบอกว่าเอามาฝากหน่อยอะ คนที่เขาอยากกินแล้วเขาไม่ได้มีเวลามาเก็บนั่นเอง เอาไปฝากเพื่อนด้วย อีหยังคือเป็นตาแสบเลยเนี่ยยอดอีหยังนี่อู้นั่นนะผักกูด
พี่ปา ของทุกอย่างกินได้ ทุกอย่างในโลกนี้กินได้ ได้ครั้งเดียว
เอา
<laughs> ตุย โอ้ดูอันนี้สิ
อืม เก็บได้แต่ต่อไปก็แตกใบได้บัดนี้บ่กินแล้วได้อ
มันก็โตแหละคะเนี้ย
แตกใบแล้วเป็น
อืม
เป็นต้นไม้ปกคลุมเป็นธรรมชาติไปแล้ว
โอ้โหอันนี้สวย อันนี้มันยอดมันจริงๆเลยเลยไม่ค่อยอยากจะเก็บชอบแบบว่าสูงสูงสูงหน่อยนึงอ่ะ บีเจอก่อน
พี่พี่เจอก่อน
คนละสามคนละสาม คนละสามคนละสามคนละสาม
อ่ารีบผลักกัน
โอ้ยมา
แย่งกันกอเดียวก็แย่งกันเออ
มา มาชนก่อน กิเปส
บีชอบรุ่นนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วบีชอบรุ่นนี้แหละเออ
ก็โอเคนะเนี่ยใบนิดหน่อยกำลังดีกำลังแสบ
เนี่ยบีว่ามันกำลังดีใช่โอเค
นี่นะข้างหน้าบีนะพี่ข้างๆนะ
เอาเป็นขนนะเหรอ
ไม่เน่เน่ เออนะ
<laughs> อันนี้ใช่ไหม
เออ
นี่อันนี้น่ารัก นี่
จะเอาไปนึ่งใส่ปลากิน
หนึ่งเราเอามาฝากด้วยนะ
เอาปลามาสิ
เออเดี๋ยวซื้อปลาแซลมอนให้ ชอบแบบนี้ โอ้ยดูกำลังขึ้นเห็นไหม ขนขนน่ะ อู้ทุกคนกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะดูอันนี้คือทั้งหมดที่บีได้นะ ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแต่ว่าถ้าลวกแล้วมันก็เหลืออยู่ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ <laughs> อันนี้จะเป็นอันรุ่นที่แบบว่ายาวๆที่บีอยากได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมาทำเมนูหนึ่งแล้วรอติดตามเลยนะคะว่ามันจะได้หรือเปล่ามันจะโอเคหรือเปล่านะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอันเล็กๆอะเนาะอืม อันนี้ก็คือจะทำกินวันนี้นะคะอาจจะแบ่งเป็นสองครั้งเนาะแล้วก็แต่ว่าแต่ถ้ามันเหลือก็อาจจะใส่รวมกันกับอันนี้เนาะ เพราะว่าอันที่ยาวๆแบบเนี้ยคือจะไม่หักไม่อะไรทั้งสิ้นก็ลวกแล้วเดี๋ยวจะทำเลยเนาะ ทุกคนคือตอนที่ขับรถมาถึงบ้านเนาะวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะคะสิบแปดองศาได้ สิบเจ็ด สิบแปด องศา แล้วมันอยู่ในถุงแล้วบีปิดปากถุงทุกคนดูอันเนี้ยมันหลุดล่อนออกไปเองอะดีมากเลยอะที่มันอยู่ตามไอ้ที่มันอยู่ตามตรงเนี้ยตอนที่เราเก็บอะอืมมันหลุดไปเองเลยบีก็แค่แบบเคาะๆเนาะเออแล้วมันก็ออกไปก็อาจจะแบบเหลืออยู่นิดหน่อยอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวพอเราล้างน้ำนะคะไอเนี่ยมันก็จะหลุดออกเองหมดเลยเนาะก็นั่นนะคะทุกคนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละปีนี้เนาะเราก็ได้เก็บผักกูดแล้วนะคะก็อยากให้ทุกคนติดตามคลิปต่อไปนะเอาจริงๆเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเมนูคลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรถ้างั้นบีขอตัวไปทำอาหารกันนะคะตอนนี้คือหิวมากๆเลย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย